เช่นเดียวกันกับที่สถานีรถไฟหาดใหญ่นะคะ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนหลายคนค่ะ เดินทางไปใช้บริการหลังจากหมดวันหยุดยาววันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ซึ่งบรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ในช่วงวันสุดท้ายวันหยุดยาวค่ะ รถไฟทุกขบวนทั้งขบวนท้องถิ่นในเส้นทางภาคใต้และก็ขบวนรถที่มาจากกรุงเทพค่ะ พบว่ามีผู้โดยสารเดินทางอย่างหนาแน่นเนื่องจากประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา หลังจากสิ้นสุดเทศกาลวันหยุดยาวโดยเฉพาะเส้นทางขึ้นกรุงเทพนะคะ ซึ่งมีบริการเพิ่มขึ้นเป็น 3 ขบวน พบว่ามีผู้โดยสารใช้บริการเต็มทุกขบวนค่ะ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงมีมาตรการนะคะในการตรวจสอบแล้วก็คัดกรองผู้โดยสารตามมาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเข้มข้น มีการสแกน QR Code แล้วก็กรอกข้อมูลการเดินทางอย่างละเอียด ซึ่งบางขบวนโดยเฉพาะที่มาจากกรุงเทพนะคะพบว่ามีผู้โดยสารหนาแน่น ผู้โดยสารต้องต่อแถวเพื่อลงทะเบียนการเดินทางของแต่ละคน แต่ว่าผู้โดยสารทุกคนก็เข้าใจนะคะ และก็ให้ความร่วมมือกับมาตรการดังกล่าวเป็นอย่างดีค่ะ